วิทยุครอบครัวข่าว
ครับผมวันศุกร์นี้นะครับเรามีนัดพบกันนะครับคอนเสิร์ตทีวี 3 สัญจรครับผม
ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ลานจอดรถสุนีทาวเวอร์
ยังมีนักแสดงอีกมากมายนะครับ ทั้งจากละครเรื่องเทพบุตรสุดเวหาบ้านนี้ผีไม่ปอบ
ค่ะ นางร้ายที่รักก็มา
โอ้โหเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไปเจอกันครับผมวันศุกร์นี้เจอกันแน่นอนครับ
แล้วมากันเยอะๆนะคะ
เตรียมลูกคอกันไปด้วย
โชว์เลยค่ะ
ได้ยินแต่เสียง
อุ้ยขนลุก
ปวดท้อง
<laughs> เพราะ
ห้องน้ำ
คุณกำลังอยู่กับ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวเข้าใจทุกข่าว เข้าถึงทุกคนสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ได้ทาง
ค่ะ facebook.com/106familynews นะคะ หรือว่า YouTube Channel นะคะ FM 106 MHz ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็ subscribe กันเยอะๆนะคะ